สวัสดีค่ะ อิจิบัง Book Recommend ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการรีวิวหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ โดยครั้งนี้เซนเซได้เอาหนังสือเกี่ยวกับการสอบระดับ N4 มาแนะนำให้อีกแล้วนะคะ โดยครั้งนี้ค่ะเราจะมาแนะนำเล่มนี้นะแดน เล่ม Point and Practice JLPT N4 ในส่วนของตัวอักษรแล้วก็คำศัพท์นะคะ โดยเล่มนี้เนี่ยมีความหนา แค่นี้เอง บางมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเห็นบางๆอย่างนี้ข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะแบ่งออกมาเป็น 5 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือเป็นแบบฝึกหัดทั้งหมด 20 ครั้งนะคะ ถัดมาก็คือเป็นตัวอย่างข้อสอบ 1 ชุดที่เสมือนข้อสอบจริงเลย ในส่วนที่ 3 คือรายการคำศัพท์นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 4 คือดัชนีคำศัพท์ แล้วก็ในส่วนที่ 5 คือคำตอบแล้วก็คำอธิบายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันก่อนเลยดีกว่า ส่วนแรกเนี่ยเป็นแบบฝึกหัด 20 ครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งก็จะแบ่งเป็น 2 หน้าคู่แบบนี้ มีรูปแบบคำถามเหมือนกับในข้อสอบวัดระดับของจริงเลย เช่น เติมศัพท์ลงในช่องว่างให้เหมาะสมกับประโยค เลือกประโยคที่มีความหมายใกล้เคียงกัน การเลือกใช้คำให้เหมาะสมกับประโยค แล้วก็อ่านคันจิเป็นตัวฮิรางานะ หรือจากตัวฮิรางานะเป็นคันจิได้ยังไง ใน 20 ครั้งเนี่ยก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะคะ เหมือนๆกันไป ส่วนที่ 2 ค่ะจะเป็นส่วนของตัวอย่างข้อสอบมีทั้งหมด 28 ข้อ ตรงนี้ก็จะเหมือนข้อสอบจริงเลยนะคะ ใน part คันจิแล้วก็คำศัพท์ ใครที่เพิ่งเคยสอบเป็นครั้งแรกเนี่ย แล้วก็เวลาไปเจอข้อสอบจริงอ่ะจะได้ไม่ต้องตกใจเนาะ ก็จะรู้ว่าแต่ละส่วนจะต้องทำไงบ้าง ก็เป็นส่วนที่ให้เราฝึกปรือก่อนที่จะไปเจอข้อสอบจริงนะคะ ส่วนที่ 3 คือรายการคำศัพท์ 20 ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ เช่น ครั้งที่ 1 จะเป็นเรื่องของการแนะนำตัวเอง มีคำว่าอะไรบ้างนะ ส่วนครั้งที่ 2 เกี่ยวกับวันหยุด มีคำศัพท์คำแปลภาษาไทย แล้วก็ตัวอย่างประโยคให้ตามที่เห็นในภาพอย่างนี้เลย นอกจากนี้นะคะในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีคันจิข้างล่างประมาณ 5-6 ตัวแถมมาด้วย มีทั้งเสียงอ่านองโยมิ คุงโยมิ แล้วก็ตัวอย่างคำศัพท์ให้ด้วย ถือว่าดีมากๆเลยนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แบบหน้าคู่กันไปนะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 คู่กัน ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 คู่กัน ไปถึง 20 ครั้งเลยค่ะ ส่วนถัดมาค่ะก็คือดัชนีคำศัพท์นะคะ เรียงคำศัพท์จากอะถึงอึ้นนะ ถ้าเกิดใครแบบหาศัพท์ว่ามันอยู่หน้าไหนนะในเล่มนี้ ก็จะสามารถหาได้สะดวกสบายเลย ในส่วนเนี้ยเซนเซจะชอบแบบว่าตอนท้ายที่เราอ่านท่องศัพท์มาหมดแล้วอะแล้วเราก็มานั่งเขียนคำแปลภาษาไทยตรงเนี้ย ในส่วนของดัชนีคำศัพท์ตรงเนี้ย สามารถซีล็อกเก็บเอาไว้ท่องหน้าห้องสอบอีกทีหนึ่งก็ได้นะ ถัดมาค่ะ ในส่วนสุดท้ายค่ะก็คือเฉลยคำตอบแล้วก็คำอธิบาย อันนี้ก็ ตรงตามที่เป็นแบบฝึกหัดที่เราทำกันมาทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดในส่วนของที่เป็นแบบฝึกหัดแล้วก็คำศัพท์ด้วย มาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเล่มนี้กันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ ขอเป็นความคิดเห็นของเซนเซเพียงคนเดียวนะคะ ใครมองว่าเล่มนี้ดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่พิจารณาได้เลยค่ะสำหรับข้อดีเซนเซก็รู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยเขาก็มีการแบ่งเป็นครั้งครั้งครั้งไปเนาะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่มีเวลาจริงๆ ไปทำงานกลับมาเหนื่อยมากเลย เราอาจจะแบ่งเลยค่ะเล่มหนึ่งใช้เวลา 20 วันเนาะ ก็ทำแค่วันละหน้าทั้งในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดกับในส่วนที่เป็นรายการคำศัพท์นะ ก็ทำไปวันละหน้า 2 หน้าอย่างเงี้ยตามสบายเลย ถือว่าเขาแบ่งมาให้แล้วนะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดที่เหมือนกับข้อสอบจริงทุกๆ part เลย คือแบบว่าไม่ได้มีรูปแบบอื่นที่มันแบบต่างออกไปจากในข้อสอบเลยนะคะ ใครที่ไปสอบครั้งแรกอะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจเวลาเจอของจริงว่าแบบเฮ้ยอันนี้ตรงส่วน part นี้ทำยังไงหรอไอ้ขีดเส้นใต้นี่มันคือหมายความว่ายังไงอย่างเงี้ย ก็เอาไว้ฝึกฝีมือก่อนได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เล่มเนี้ยคือเราสามารถอ่านเองได้เลย ไม่ต้องมีคนสอน เพราะว่าเขาจะมีตัวอย่างมีคำศัพท์ มีคำอธิบายอะไรครบอยู่ในเล่มเดียวเลยนะคะ ส่วนข้อเสียค่ะมีอย่างเดียวเลยคือเล่มบางจังเลยอะ <laughs> อยากให้เล่มมันหนากว่านี้จังเลย คือข้อสอบแบบอยากให้เยอะกว่านี้นะสำหรับคนที่อาจจะเป็นอย่างเซนเซเนาะคือแบบว่าชอบฝึกทำข้อสอบมากกว่าที่จะนั่งท่องนั่งจำนะ ก็คือชอบเล่มหนาๆ แต่คือไม่ต้องหนามากก็ได้มันก็หนักใช่ไหมแต่นี้ก็ถือว่าบางไปนิดนึงบางมากเลยเห็นไหมราคาเล่มนี้นะคะอยู่ที่ 225 บาท225 บาท เขียนตรงนี้เลย ก็สามารถทดลองอ่านได้นะคะ โดยการสแกน QR code ข้างล่างตรงนี้ หรือว่าจะสั่งซื้อกับสำนักพิมพ์สสทเขาจะมี QR code ให้เช่นกัน หรือว่าใครที่ดูคลิปเซนเซจบแล้วอยากได้ขึ้นมา ก็สามารถติดต่อมาหาพี่ๆแอดมินที่อิจิบังได้นะคะ สามารถทักไลน์ไปก็ได้ หรือว่าแชท Facebook Page ก็ได้เช่นกัน เราก็จะมีบริการจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นการแนะนำหนังสือการสอบ N4 แต่ว่าในชุดของ Point and Practice N4 เนี่ยคือมันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เนาะมันยังมีในส่วนของการฟังการอ่านอีกด้วย เดี๋ยวไว้วันหลังเซนเซจะมาแนะนำใหม่ให้อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นส่วนของตัวอักษรแล้วก็คำศัพท์นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ ICHIBAN ไว้ด้วยนะคะ เราก็จะมีคลิปดีๆ มาแนะนำหนังสือ มาสอนภาษาญี่ปุ่น สอนไวยากรณ์ แล้วก็แนะนำโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย